สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงจากยักษ์ในใจ พื้นที่ที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปสำรวจความมหัศจรรย์ของจิตใจและสมอง เพื่อให้เราเข้าใจตัวตนที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราเช่นกัน นั่นคือเรื่องของเวลาครับ ลองจินตนาการย้อนกลับไปนะครับ ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วนึกย้อนกลับไปในวันที่คุณยังเป็นเด็ก จำช่วงปิดเทอมฤดูร้อนตอนประถมได้ไหมครับ ช่วงเวลานั้นมันช่างยาวนานเหลือเกิน วันหนึ่งวันเหมือนมีเวลาให้เราวิ่งเล่นได้ไม่รู้จบ รอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงวันเกิด รอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงวันปีใหม่ การรอคอยแต่ละเดือนมันช่างยาวนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ลองลืมตาขึ้น แล้วมองดูปีที่ผ่านมาของคุณสิครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกไหมว่า ทันทีที่ฉลองปีใหม่ เผลอกระพริบตาเพียงไม่กี่ครั้ง สงกรานต์ก็ผ่านไป แล้วจู่ๆเราก็มายืนอยู่ที่ปลายปีอีกแล้ว ปฏิทินเล่มเดิมที่เคยหนาเตอะ กลับถูกฉีกออกจนบางเฉียบอย่างรวดเร็ว ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง นาฬิกาบนข้อมือของคุณก็ยังเดินด้วยจังหวะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก วินาทีละหนึ่งครั้งเท่าเดิม โลกก็ยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลาเท่าเดิม แต่ทำไมความรู้สึกของเราที่มีต่อเวลาถึงได้บิดเบี้ยวไปตามอายุที่มากขึ้น นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า ปริศนาแห่งกาลเวลาครับ และวันนี้เราจะมาถอดรหัสกลไกของสมอง เพื่อไขความลับว่า นาฬิกาในหัวของเรา มันทำงานต่างจากนาฬิกาบนผนังอย่างไร และเราจะทำอย่างไร ให้เรากลับมาเป็นเจ้าของเวลาของเราได้อีกครั้ง คำตอบแรกของปริศนานี้ ซ่อนอยู่ในหลักการทางคณิตศาสตร์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่เสนอโดยนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส เขาอธิบายเรื่องสัดส่วนของเวลาเทียบกับชีวิตไว้อย่างน่าสนใจ ลองจินตนาการตามผมนะครับ เมื่อตอนที่คุณอายุ 5 ขวบ เวลา 1 ปีมีค่าเท่ากับ 1 ใน 5 ของชีวิตที่คุณรู้จัก หรือคิดเป็นร้อยละ 20 ของประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณมี นั่นเป็นสัดส่วนที่มหาศาลมากนะครับ 1 ปีสำหรับเด็ก 5 ขวบ คือการเรียนรู้โลกใหม่ทั้งใบ คือการเปลี่ยนแปลงจากเด็กตัวเล็กๆ จนโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้น 1 ปีในตอนนั้นจึงรู้สึกยาวนานและยิ่งใหญ่ แต่พอคุณอายุ 50 ปี เวลา 1 ปีเท่าเดิม กลับมีค่าเท่ากับแค่ 1 ใน 50 ของชีวิตคุณ หรือคิดเป็นเพียงแค่ร้อยละ 2 เท่านั้นเองครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ จากร้อยละ 20 เหลือเพียงร้อยละ 2 ยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ สัดส่วนของเวลา 1 ปี เมื่อเทียบกับชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด มันก็ยิ่งเล็กลง เล็กลงเรื่อยๆ เหมือนกับการที่เรามีเค้กหนึ่งก้อน ตอนเด็กๆ เราแบ่งเค้ก 5 ชิ้น ชิ้นหนึ่งมันเลยดูใหญ่มาก แต่พอโตขึ้น เค้กก้อนเดิมถูกซอยแบ่งเป็น 50 ชิ้น แต่ละชิ้นมันเลยดูเล็กนิดเดียว นี่คือกฎทางคณิตศาสตร์แห่งชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกว่า ยิ่งเราสะสมปีเกิดมากขึ้นเท่าไหร่ หน่วยนับของเวลาก็ยิ่งดูไร้น้ำหนัก และผ่านไปไวขึ้นเท่านั้น แต่นี่เป็นเพียงแค่เหตุผลทางตรรกะข้อแรกเท่านั้นนะครับ เพราะความลับที่แท้จริง ซ่อนอยู่ในกลไกการทำงานของสมองเรา ลองนึกภาพว่าสมองของคุณคือกล้องวิดีโอคุณภาพสูงดูนะครับ หน้าที่ของมันคือบันทึกความทรงจำต่างๆ เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่ชื่อว่า สมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งทำหน้าที่เก็บความจำระยะยาว ตอนที่เรายังเป็นเด็ก โลกใบนี้เต็มไปด้วยครั้งแรกเสมอ จำจูบแรกของคุณได้นะครับ จำวันที่ขี่จักรยานเป็นครั้งแรกได้ไหม หรือวันแรกที่ก้าวเท้าเข้าโรงเรียน วันแรกที่เริ่มทำงาน เหตุการณ์เหล่านี้คือเรื่องใหม่ คือความตื่นเต้น สมองของเราจึงตื่นตัวอย่างเต็มที่ และกดปุ่มบันทึกแบบละเอียด เก็บทุกเม็ด ทุกความรู้สึก ทุกสีสัน ทุกกลิ่น ข้อมูลที่ถูกบันทึกลงไปจึงมีความหนาแน่นสูงมาก เมื่อเรานึกย้อนกลับไป ช่วงเวลานั้นจึงดูยาวนาน เพราะมีรายละเอียดอัดแน่นอยู่เต็มไปหมด เหมือนเราดูหนังที่มีฉาก slow motion เยอะๆ เรื่องราวมันเลยดูยาว แต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่ ครั้งแรกเริ่มน้อยลง เราเริ่มเจอกับครั้งที่100หรือครั้งที่พัน เราขับรถไปทำงานเส้นทางเดิม กินกาแฟรสเดิม นั่งทำงานที่โต๊ะตัวเดิม คุยกับคนกลุ่มเดิม สำหรับสมองแล้ว เรื่องพวกนี้คือข้อมูลซ้ำซ้อนครับ สมองเป็นอวัยวะที่ขี้เหนียวพลังงาน มันจะไม่เปลืองแรงบันทึกเรื่องที่รู้อยู่แล้วซ้ำอีก ดังนั้น แทนที่จะอัดวิดีโอแบบความละเอียดสูง สมองกลับเลือกที่จะข้ามการบันทึกรายละเอียดเหล่านั้นไป หรือเขียนทับด้วยป้ายสั้นๆว่าเหมือนเดิม ผลที่ได้คือ ความทรงจำในช่วงเวลานั้นมันกลวงเปล่า ไม่มีรายละเอียด เมื่อเรามองย้อนกลับไป สมองหาไฟล์ความทรงจำไม่เจอ มันจึงสรุปเอาเองว่า เวลาช่วงนั้นผ่านไปเหมือนกระพริบตา นี่แหละครับ คือกับดักของความคุ้นเคย นอกจากเรื่องความทรงจำแล้ว ยังมีเรื่องทางชีววิทยาที่ลึกลงไปในระดับเซลล์ประสาทด้วยครับ มีงานวิจัยทางประสาทวิทยาที่น่าทึ่ง บอกเราว่า ความเร็วในการประมวลผลของสมองคนเราจะช้าลงตามอายุที่มากขึ้น ลองนึกภาพกล้องถ่ายหนังสมัยก่อนนะครับ ที่ต้องหมุนฟิล์มเพื่อบันทึกภาพ ในวัยเด็ก สมองของเราประมวลผลได้ไวมาก รับรู้ภาพและข้อมูลได้ถี่ยิบ เหมือนกล้องที่ถ่ายด้วยความเร็วสูง สมมุติว่าเด็กมองเห็นภาพ100เฟรมใน1วินาที แต่พอเราแก่ตัวลง เส้นทางประสาทเริ่มเสื่อมถอย แรงต้านทานในระบบประสาทมากขึ้น สมองเราอาจจะรับรู้ภาพได้เหลือแค่ 10 เฟรมใน 1 วินาที ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อสมองผู้ใหญ่รับภาพได้น้อยลงในเวลาเท่ากัน เราจึงรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันผ่านไปไว เหมือนเราดูวิดีโอแบบ Time Lapse ที่เมฆวิ่งผ่านท้องฟ้าไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เด็กๆ เขามองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของนกที่บินผ่าน เห็นรายละเอียดการขยับของใบไม้ โลกของเด็กจึงดูช้าและเต็มไปด้วยรายละเอียด แต่โลกของผู้ใหญ่คือภาพที่ถูกตัดทอนจนเหลือเพียงโครงสร้างคร่าวๆ และนั่นทำให้เรารู้สึกว่าวันเวลามันหดสั้นลง เหมือนเทปที่ถูกเร่งสปีดให้จบไวขึ้น เมื่อสมองทำงานช้าลง ผสมโรงกับการใช้ชีวิตที่ซ้ำซากจำเจ เราจึงตกลงไปในหลุมพรางที่เรียกว่าโหมดออโต้ไพลอตหรือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ คุณเคยเป็นไหมครับ ขับรถจากที่ทำงานกลับมาถึงบ้าน พอจอดรถแล้วก็นั่งงงว่า เอ๊ะ เราขับมาถึงนี่ได้ยังไงจำไม่ได้เลยว่าผ่านแยกไฟแดงมากี่แยกจำไม่ได้ว่าเลี้ยวตรงไหนบ้าง นั่นคือตอนที่สมองของคุณเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน มันตัดการรับรู้ภายนอกออกไป เพราะมันทำสิ่งนี้มาเป็นพันครั้งแล้ว กิจวัตรประจำวันที่วนลูป ตื่นนอน อาบน้ำ แปรงฟัน กินข้าว ทำงาน กลับบ้าน นอน วนเวียนอยู่แบบนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับสมองแล้ว 5 วันนี้อาจถูกยุบรวมเหลือเป็นความทรงจำเดียว คือวันทำงาน ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการเบลอหรือการเลือนลางของเวลา เมื่อทุกวันเหมือนกันหมด สมองแยกแยะไม่ออกว่าวันอังคารต่างจากวันพฤหัสบดีตรงไหน พอนึกย้อนกลับไป สัปดาห์หนึ่งจึงหายวับไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ชีวิตที่ขาดสีสันและความแปลกใหม่ คือศัตรูตัวฉกาจที่ขโมยเวลาของเราไปอย่างเงียบเชียบที่สุด แต่ในยุคปัจจุบันเราไม่ได้แค่สู้กับความแก่หรือกิจวัตรเท่านั้นนะครับ เรายังมีตัวเร่งเวลาตัวใหม่ที่ทรงพลังอย่างน่ากลัว นั่นคือเทคโนโลยีและโลกดิจิทัล ในมือของคุณ สมาร์ทโฟนเครื่องเล็กๆ นั่นแหละครับ คือเครื่องจักรขโมยเวลาชั้นดี เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถฟีดโซเชียลมีเดีย เราตั้งใจจะดูแค่ 5 นาที แต่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกที ผ่านไปแล้วเป็นชั่วโมง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะโลกดิจิตอลถูกออกแบบมาให้ไร้รอยต่อ และกระตุ้นสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดพามีนตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราเห็นรูปใหม่ ข่าวใหม่หรือการแจ้งเตือนใหม่ สมองจะได้รับรางวัลเล็กๆ น้อยๆทำให้เราเสพติด และดำดิ่งลงไปในหลุมดำของข้อมูล ภาวะข้อมูลท่วมท้นนี้ทำให้สมองไม่มีช่องว่างให้หยุดพักหรือไตร่ตรอง เราบริโภคข้อมูลมหาศาลแต่จดจำอะไรแทบไม่ได้ สมาธิของเราสั้นลง การรับรู้เวลาของเราจึงบิดเบี้ยว เราสูญเสียช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่า ช่วงเวลาที่เรานั่งเหม่อมองท้องฟ้า หรือรอรถเมล์โดยไม่ทำอะไร ช่วงเวลาเหล่านั้นเคยเป็นหมุดหมายที่ทำให้เรารู้สึกถึงการไหลของเวลา แต่ตอนนี้ทุกวินาทีถูกถมเต็มไปด้วยหน้าจอ เวลาจึงไหลผ่านเราไป โดยที่เราไม่ทันได้สัมผัสมันจริง ๆ
ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ ที่เหมือนว่าเรากำลังสูญเสียเวลาไปเรื่อยๆ แต่ช้าก่อนครับ ข่าวดีก็คือ แม้เราจะหยุดอายุหรือหยุดนาฬิกาไม่ได้ แต่เราสามารถโกงความรู้สึกของเราได้ เราสามารถดึงเวลาให้ช้าลงได้ โดยการเปลี่ยนวิถีของสมอง กุญแจสำคัญคือคำว่า ความแปลกใหม่ และสติ ถ้าสมองชอบบันทึกของใหม่ หน้าที่ของเราคือต้องป้อนของใหม่ให้มันครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นการย้ายบ้านหรือเปลี่ยนงานใหม่เสมอไป ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น ลองเปลี่ยนเส้นทางขับรถกลับบ้านดูบ้าง ลองแปรงฟันด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด ลองสั่งเมนูอาหารที่ไม่เคยกิน ลองฟังเพลงแนวที่ไม่เคยฟัง หรือฟังพอดแคสต์เรื่องใหม่ๆ ช่องเสียงจากยักษ์ในใจ การทำสิ่งที่ผิดไปจากความเคยชิน จะไปเขย่าให้สมองตื่นจากโหมดออโต้ไพลอต สมองจะต้องกลับมาตั้งใจ กลับมาสังเกต และเริ่มบันทึกรายละเอียดอีกครั้ง ช่วงเวลานั้นแหละครับ ที่เวลาจะยืดขยายออก อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังมากคือการฝึกสติ หรือการอยู่กับปัจจุบัน การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าจริง ๆ ไม่ใช่ใจลอยไปคิดถึงอดีต หรือกังวลถึงอนาคต วินาทีที่คุณสัมผัสถึงรสชาติของกาแฟที่กำลังดื่ม วินาทีที่คุณรู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก นั่นคือวินาทีที่คุณได้ดึงเวลากลับมาเป็นของคุณ เป็นการกดปุ่มหยุดชั่วคราวให้กับกระแสน้ำเฉียวของกาลเวลา สุดท้ายนี้ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปสู่ปรัชญากรีกโบราณสักนิดครับ ชาวกรีกมีคำเรียกเวลาอยู่สองคำ คำแรกคือโครนอส หมายถึงเวลาตามนาฬิกา เวลาที่เดินเป็นเส้นตรง เวลาที่กัดกินเรา
แต่อีกคำหนึ่งคือไครอส ไครอสหมายถึงเวลาเชิงคุณภาพ เป็นช่วงเวลาพิเศษ ช่วงเวลาที่เรารู้สึกอิ่มเอม ช่วงเวลาที่ความหมายมันลึกซึ้งจนเราลืมดูนาฬิกา เช่น ช่วงเวลาที่ได้กอดคนที่เรารัก ช่วงเวลาที่ได้หัวเราะจนท้องแข็งกับเพื่อนสนิท หรือช่วงเวลาที่ได้ดื่มด่ำกับพระอาทิตย์ตกดิน ปัญหาของคนยุคนี้คือ เรามัวแต่วิ่งไล่ตามโครนอส พยายามบริหารจัดการเวลาให้คุ้มค่าที่สุด เร็วที่สุด แต่เรากลับละเลยไครอส เราลืมสร้างช่วงเวลาที่มีความหมาย บทสรุปของปริศนาแห่งกาลเวลาจึงไม่ได้อยู่ที่ว่า นาฬิกาเดินเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณใส่ชีวิตลงไปในเวลานั้นมากแค่ไหน ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเหมือนเด็กๆ และกล้าที่จะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เวลาของคุณจะช้าลง และเต็มไปด้วยความทรงจำที่งดงาม อย่าปล่อยให้ชีวิตเป็นเพียงแค่การฉีกปฏิทินทิ้งไปวันๆนะครับ จงออกไปสร้างไครอสของคุณเอง จงทำลายความซ้ำซากจำเจ และกลับมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของคำว่า เดี๋ยวนี้ และที่นี่ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ มีวิธีดึงเวลาในแบบของคุณเองไหม หรือมีประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเวลาหยุดเดินบ้างหรือเปล่า ลองแสดงความคิดเห็น และแชร์ประสบการณ์ของคุณไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่เราจะได้มาค้นพบความลับของจิตใจไปด้วยกันอีก แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ